คำศัพท์ควรรู้ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปอน ปอน ปอนหมายถึง ซอมซ่อ อัตคัด ขัดสน เป็นโทษ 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 หมายถึง ได้รับโทษ ติดคุก ระหาย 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 มาจากคำว่า กระหาย เสมียนบาญชี เสมียนบาญชี มาจากคำว่า พนักงานบัญชี หมอความ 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 มาจากคำว่า ทนายความ หมาหัวเน่า หมาหัวเน่า คือคนที่เป็นที่รังเกียจของคนอื่น จนไม่สามารถเข้ากับใครได้ อาญาจักร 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 คือการลงโทษตามกฎหมาย อินัง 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 หมายถึง เอาใจใส่ เอาใจช่วย ดูแล เหลียวแล เงินกลางปี เงินกลางปี หมายถึง เบี้ยหวัดที่จ่ายกลางปี เงินพระคลังข้างที่ เงินพระคลังข้างที่ หมายถึง เงินแผ่นดินที่ถวายพระมหากษัตริย์ เพื่อทรงใช้ในพระราชกิจต่างๆ สวัสดีครับ